เดี๋ยวเราจะพาไปดูความซ่า ที่หายไปกันหน่อย
อืม
มีคนคนหนึ่งนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหซ่าเสียงดีปากดีเพราะเป็นนักแรปเปอร์ไงโยโย่แล้วก็แรปแต่งเพลงด่าประเทศไทยด้วยทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นศิลปินที่มีผู้ติดตามมากมายและเขาก็พยายามที่จะยกระดับตัวเองโอ๊ยตายแล้วไม่อยากจะเทียบเลย
อืม
อะไรเหรอครับ?
อะ
ทำไมอะ
บอกว่าตัวเองเหนือกว่าน้องลิซ่าของบ้านเราด้วยซ้ำโอ้โห
โอ้ ชาวเน็ตอวยเขาฉ่ำเลย
เหรอครับ?
กล้าที่จะเปรียบเทียบเนาะชาวเน็ตก็เนาะอวยไม่ได้ดูอะไรเลยล่าสุดแวนด้าหายซ่าเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพฤติกรรมที่ตัวเองทำนั้นโดนถอดจากการเป็นพรีเซนเตอร์น้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งค่ะโดยแวนด้าทำตัวเองล้วนๆเลย
อ่า ด้วยความรักชาติเลยบ่กินมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง เกือบแม่นลงแดงตาย ล่าสุดทางออกมาประกาศปลดแวนด้าออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ของเรียบร้อยแล้ว โดยได้ให้เหตุผลว่าแวนด้านี่ไปแสดงความคิดเห็นด้านการเมือง แล้วก็แสดงภาพลักษณ์ในแง่ลบออกมาเฮ็ดให้ประชาชนชาวไทยนี่แห่แบนสินค้าของในความสิ้นหวังของชาวกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนก็ได้ออกมาประกาศว่า สูๆอย่าเซากินเด้ออย่าแบนเด้อเพราะว่านี่ผลิตในประเทศเฮาเฮ็ดให้ประชาชนประเทศเฮามีงานทำบักแวนด้าสิเป็นจั่งใดก็ช่างหัวแม่มันเถาะพะนะ
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ยประโยคสุดท้าย
อ้าว ช็อตฟีลเลย
ยังไงนะแวนด้าจะเป็นยังไงกระซัง
<chuckles> ก็ช่าง หัวแม่เถาะ
ใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ป้าพี่กิ้งก็ไม่ค่อยจะเก่งภาษาอีสานแต่ว่าได้ยินอะไรกระซังหัวแม่อะไรสักอย่างหนึ่งแหละคุณผู้ชมคือแหมว่าวอีสานตามพี่ทิดจ่อยเลยพี่ทิดจ่อยฝอยข่าวค่ะสรุปข่าวให้แล้วว่าพ่อแวนด้าคนซ่าตอนนี้หายซ่าเรียบร้อยเพราะว่าโดนถอดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะคะแล้วก็เครื่องดื่มยี่ห้อนี้ลบรูปแวนด้าออกจากเพจหมด
เออ <chuckles> อืม ครับ
โอ
เลย
้
อืม
ไม่เหลือเลยค่ะเลยคิดว่าน่าจะมาจากการที่ตัวของแวนด้าแรปเปอร์ดังฝั่งเขมร
ครับ
ออกมาด่าไทยไม่หยุดแล้วก็พูดจาในเชิงที่มันไม่เป็นความจริงด้วยลักษณะยั่วยุให้เกิดการปะทะกันแวนด้าเนี่ยในส่วนตัวเขามีคนติดตามเกือบสามล้านนะแต่ว่าเขาไปโพสต์ข้อความในทำนองที่ว่าการปะทะกันในครั้งนี้ไทยเป็นคนผิดไทยเป็นคนเริ่มก่อนแล้วก็ติดแฮชแท็กโยงเข้าการเมืองด้วยซึ่งคำกล่าวหาทั้งหมดนี้มันเป็นประเด็นด้านการเมืองระหว่างประเทศค่ะแต่ว่าเครื่องดื่มเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ามีภาพลักษณ์ของสินค้าว่าเขาไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกกรณีนะคะและเขาก็ต้องการจะรักษาภาพลักษณ์ในเชิงบวกด้วยสรุปแล้วที่แวนด้าโดนปลดออกเนี่ยไม่ได้มาจากแค่โพสต์เดียวนะคะทุกคนคือไม่ใช่แค่ว่าเขาโพสต์แค่ว่าไทยเริ่มก่อนไทยยิงก่อนแล้วเขาโดนปลดเลยมันมีหลายครั้งค่ะเขาใช้วาทกรรมชาตินิยมแบบรุนแรงเขาแต่งเพลงด่าประเทศไทยด้วย
ใช
อืม
่
นี่มันคือการสร้างความเกลียดชัง ถือว่าแวนด้าเป็นตัวแทนของคนที่สร้างความเกลียดชังประเทศเพื่อนบ้าน เขามองไปถึงภาพลักษณ์ตรงนั้นเลย แล้วก็มีกระแสต่อต้านในสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะผู้บริโภคชาวไทยเองเนี่ย เราก็ต่อต้านว่า อี คุณเอาคนที่มีทัศนคติแบบเนี้ยมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าคุณเหรอ
เราก็ไม่ยอมนะ
เออ
เราก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ควรที่จะมีภาพลักษณ์ที่ดีไหม ประกอบกับทางนโยบายของแบรนด์ระดับโลกคือเครื่องดื่มเขาอะไม่ได้มีแค่เขมรทำเขมรใช้เขมรดื่มไง
อืม
ไม่ใช่นะครับ
เขาเป็นผู้สนับสนุนระดับโลก
เออ
พี่กิ้งว่ามนุษย์ต่างดาวก็รู้จักเขานะเออเขาก็ชื่อดังจริงๆนั่นแหละคุณผู้ชม
อืม
เขาก็เลยจำเป็นต้องถอดออกเพื่อป้องกันความเสียหายด้านภาพลักษณ์แล้วก็ด้านการตลาดนะคะ ซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้เป็นข่าวเป็นคราวออกมาก็มีชาวกัมพูชาหลายคนค่ะพี่บอลพี่ต้น
ครับ
ไม่พอใจแล้วก็ประกาศเลยว่า
อืม
เออ งั้นพวกเราชาวกัมพูชาก็เลิกดื่มมันไปเลย
ฮั่นแน่
ไม่ต้องดื่มเลย
อ๋อ
ก็ในเมื่อมาถอดแวนด้าออกก็
แบนสินค้าเลย
จะพากันคว่ำบาตรเลยค่ะพากันประกาศเลยว่าจะคว่ำบาตรจะแบนจะไม่กินอีกแล้ว
เออ
บางคนถึงขั้นเอาขวดมาเหยียบ มาบี้ มาขยี้ เหมือนตอนที่เขาเหยียบขวดจากประเทศไทยอ่ะ
อา
เอ อ ก็พากันแห่แบนเลยว่าไม่กินก็ได้ปะโถเอ้ย ไปกินยี่ห้ออื่นก็ได้
เออ พอเกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมานะครับคุณผู้ชม